ในวันนี้นะครับผมจะนำตัว Script ตัวช่วยในการเทรดมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะครับ โดยลิงก์การดาวน์โหลดนะครับ จะอยู่ใต้คลิปวิดีโอนะครับ สามารถคลิกเข้าไปแล้วไปดาวน์โหลดแล้วก็ Copy วางบนแพลตฟอร์มได้เลยนะครับ ส่วนตัว Script นะครับที่ผมแจกให้จะมีทั้งหมด 2 ตัวนะครับ 1 เป็นตัว SMA Cross นะครับ 2 จะเป็นตัว Stochastic นะครับ ก่อนอื่นเราไปตั้งค่าบนหน้ากราฟของเราเลยนะครับ เลือกประเภทกราฟนะครับ เลือกแท่งเทียน มาเลือกที่ช่วงเวลานะครับ เลือก 1 นาที กดตัวชี้วัดนะครับ มาที่เมนูมุมขวาสุดเลยนะครับ เป็นตัว Script นะครับ กด add new script หลังจากนั้นมันจะมีโค้ดใช่ไหมครับ เรากด Ctrl A คลุมให้หมดแล้วกดลบโค้ดเดิมออกนะครับ แล้วก็ไปเอาโค้ดของผมมานะครับ กด Ctrl A นะครับ คลุมให้หมดเลยสำหรับตัว SMA Cross นะครับ กด Ctrl C Copy มา เข้ามายัง Iq option นะครับ กด Ctrl V กดบันทึกเนี่ยก็เข้าไปแล้ว 1 ตัวนะครับ กด Add new script อีกรอบหนึ่งนะครับ กด Ctrl A ลบโค้ดทั้งหมดนะครับ แล้วสลับหน้าจอไปเอาโค้ดของ Script Stochastic นะครับ กด Ctrl A กด Ctrl C Copy มา สลับมา IQ กด Ctrl V วางนะครับ กดบันทึก นี่เพียงเท่านี้ก็กลับมาเลือกที่ตัวชี้วัดนะครับ เรากด Script นี่ 2 ตัวนี้ก็จะขึ้นมานะครับ SMA Cross กับ Stochastic เพิ่มเครื่องมือ 2 ตัวนี้เข้าไปเลยนะครับ กด SMA Cross ก่อนนะครับ ขึ้นหน้าตาแบบนี้กดสมัครใช้งาน กด Script กด Stochastic นะครับ อธิบายการใช้งานคร่าวๆนะครับ ถ้าเกิดลูกศรสีแดงนะครับ แท่งถัดไปนะครับ เราจะกด sell นะครับ ถ้าเกิดลูกศรแท่งสีเขียวนะครับ แท่งถัดไปเราจะกด buy หรือกดขึ้นนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ใช้ในมือถือนะครับ จะไม่สามารถนำตัว Script มาลงในมือถือได้ แต่สามารถตั้งค่าเครื่องมือให้เหมือนกับตัว Script ที่แจกให้ไปได้นะครับ ให้ตั้งค่าตามนี้นะครับก่อนอื่นมากดเลือกตัวที่ 4 นะครับ ปรับแท่งเป็นแท่งเทียนนะครับ เลือกอันที่ 3เลือกมาที่ 1 นาทีครับ โอเค หลังจากนั้นเลือกเครื่องมืออันที่ 3 นะครับ เลือกคำว่าตัวชี้วัดนะครับ เลือกมาที่ยอดนิยมนะครับ เลื่อนมาข้างล่างสุดเลยครับ เลือกเส้นค่าเฉลี่ย ปรับระยะเวลาเป็น 5 นะครับ ส่วนสี เลือกเป็นสีเหลืองนะครับ ความหนาของเส้นเลือกหนาสุดนะครับ แล้วกดใช้งาน โอเคก็จะขึ้นมา1อันนะครับ ต่อไปให้กดที่เครื่องมืออีกรอบหนึ่งนะครับ เลือกตัวชี้วัด เลือกยอดนิยม เลื่อนลงมาล่างสุด เลือกเส้นค่าเฉลี่ยนะครับ รอบนี้จะปรับ ระยะเวลาเป็น2นะครับ กดติ๊กถูก สีเลือกเป็นสีขาวนะครับ สีขาวหรือสีเทาก็ได้ครับ ความหนา เอากลางๆก็ได้ครับ กดสมัครใช้งาน นี่เราก็จะได้เครื่องมือแบบนี้มาแล้วนะครับ2เส้น ลืมบอกเพื่อนๆไปครับ กดอันที่4ก่อนนะครับ เรื่องเวลานะครับ กด M1 อีกรอบนึงนะครับ คลิกตรงสีเขียวนี้ออกนะครับ การปรับมาตรฐานส่วนนะครับ ซึ่งเวลาเราซูมเข้าซูมออกนะครับ จะได้ล็อกเวลาอยู่ที่ 1M หรือ 1 นาทีไว้เลยนะครับ เครื่องมือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ กดเครื่องมือ ตัวชี้วัด ยอดนิยม เลื่อนมาข้างล่างสุด Stochastic Oscillator ปรับระยะเวลาเป็น 5 นะครับ กดติ๊กถูกนะครับ สี อันแรกเลือกเป็นสี ขาวหรือสีเทานะครับ สีที่2นะครับ เลือกเป็นสีเหลือง เช่นกันนะครับ แล้วกดสมัครใช้งาน แค่นี้ก็จะได้เครื่องมือที่เหมือนกับตัว Script ที่แจกให้กับเพื่อนๆที่ใช้ในคอมพิวเตอร์แล้วนะครับ แค่ไม่มีลูกศรกับสีที่มันแรงเงานะครับ ก่อนอื่นเรามาดูเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์กันก่อนนะครับ เงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ในกรณี ที่เราจะซื้อขึ้น 1. ต้องมีลูกศรสีเขียวขึ้น และแท่งที่มีลูกศรสีเขียวขึ้นต้องเป็นแท่งเขียวใหญ่ ไม่มีไส้เยอะ 2. เส้นสีขาวต้องตัดเส้นสีเหลืองขึ้นไป ส่วนสโตเส้นสีขาวต้องตัดเส้นสีเหลืองขึ้นไปเหมือนกัน และเส้นสโตต้องอยู่ในโซนล่างๆ ถึงเราจะเข้าออเดอร์ ในราคาเปิดแท่งของแท่งถัดไป ส่วนราคาเปิดแท่งของแท่งถัดไป จะเริ่มขึ้นที่เวลา 30 วินาที เราต้องรอให้ตรงนี้เป็น 30 ปุ๊บ ก็จะขึ้นเป็นแท่งใหม่ กรณี เราซื้อลง ต้องเกิดลูกศรสีแดง และในลูกศรสีแท่งในลูกศรสีแดงต้องเป็นแท่งสีแดงใหญ่ และไม่มีไส้เยอะ อันนี้1นะครับ 2 เส้นสีขาวต้องตัดเส้นสีเหลืองลงมา และใน Sto เส้นสีขาวต้องตัดเส้นสีเหลืองลงมาเหมือนกัน และเส้น Sto ต้องอยู่ในโซนบนบน ถึงเราจะเข้าออเดอร์ในราคาเปิดแท่งของแท่งถัดไป ดูที่เวลาตรงนี้ ว่า 30 วิก็เข้าออเดอร์ได้เลย อันนี้คือเงื่อนไข ในการเข้าซื้อกรณี เราซื้อขึ้นและซื้อลง โอ้มาเจอออเดอร์นี้พอดีครับนี้เราก็ได้ทำการ ซื้อออเดอร์ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยเหตุผลที่ว่า 4 อย่างตามเงื่อนไขของเราเลยนะครับ 1นะครับ กรณีที่จะซื้อนะครับต้องมีลูกศรสีเขียวนะครับเกิดขึ้น แล้วแท่งที่มีลูกศรสีเขียวเป็นแท่งเขียวใหญ่นะครับ ไส้ไม่เยอะนะครับ อันนี้เข้าเงื่อนไขที่1 2นะครับ เส้นสีขาวต้องตัดเส้นสีเหลืองขึ้นไป นะครับ แล้วก็เหลือบลงมาดูด้านล่างนะครับ 3 เส้นสีขาวต้องตัดเส้นสีเหลืองขึ้นไปเช่นกันนะครับ แล้วเส้น Sto ต้องอยู่โซนล่างๆนี่อันนี้เข้า4เงื่อนไขนะครับ ก็สำหรับกรณีการซื้อนะครับ ก็ทำกำไรง่ายๆแบบนี้เลยนะครับ ออเดอร์นี้สวยนะครับถ้าปิดเต็มแท่งนะครับไส้น้อยก็จะเข้าออเดอร์นะครับ กดออเดอร์ที่ซื้อลงนะครับในราคาเปิดแท่ง โอเคไส้น้อยครับ ตอนนี้นะครับเราได้ทำการกดซื้อลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับในคู่ GBP JPY นะครับ4เงื่อนไขในการเข้าออเดอร์นะครับกรณีซื้อลงนะครับก็คือเข้าเงื่อนไขหมดเลยนะครับตอนนี้ก็รอราคาในตลาดนะครับ ไปในทิศทางขาลงนะครับ ออเดอร์นี้นะครับที่เราเข้า คือเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์ที่1นะครับคือเกิดลูกศรสีแดง และแท่งที่มีลูกศรสีแดงนะครับเป็นแท่งใหญ่นะครับ แล้วมีไส้น้อยอันนี้เข้าเงื่อนไขที่1นะครับ 2เส้นสีขาวตัดเส้นสีเหลืองลงมา 3 Sto เส้นสีขาวตัดเส้นสีเหลืองลงมาเหมือนกัน นะครับ 4 Sto อยู่บนบน นะครับอยู่โซนบนบนนะครับก็ทำให้ ออเดอร์นี้เราชนะไป นะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับผมไม่ได้เข้าในราคาเปิดแท่งนะครับของแท่งถัดมาจากตัวที่มีลูกศรชี้ขึ้นสีเขียวนะครับแต่ผมมาซื้อยังบริเวณตัวเส้น MA สีเหลืองนะครับซึ่ง จะทำให้เราสามารถเพิ่มโอกาสในการชนะ ได้มากขึ้นนะครับ ซึ่งเราก็ต้องรอราคานะครับ ตอนเปิดแท่งนะครับ แล้วให้กราฟราคาย่อลงมาที่บริเวณเส้นสีเหลือง เราค่อยทำการซื้อขึ้นหรือซื้อลงตามเงื่อนไขในการเข้าออเดอร์นะครับ ก็คือแท่งสีเขียวนะครับ แล้วมีลูกศรสีเขียวนะครับ เข้าเงื่อนไขที่ 1 ถึงแม้ไส้จะยาวนะครับ แต่ว่า ผมมองแล้วว่ามันมีแรงซื้อนะครับขึ้นมานะครับ ก็มีโอกาสที่จะขึ้นไปได้นะครับ เลยดูเงื่อนไขที่ 2 ต่อ เงื่อนไขที่ 2 คือเส้นสีขาวตัดเส้นสีเหลืองขึ้นมานะครับเหลือบลงไปดูด้านล่าง เส้นสีขาวก็ตัดเส้นสีเหลืองขึ้นมาเหมือนกันนะครับ แล้วอยู่ในโซนล่างๆเหมือนกันนะครับ เข้าทั้ง 4 เงื่อนไข ครับ ผมก็เลยรอราคานะครับ ตอนเข้ามานะครับรอราคาให้มายังบริเวณเส้น สีเหลืองนะครับ แล้วก็กดเข้าออเดอร์นะครับออเดอร์นี้ก็ win สบายๆนะครับสำหรับการเทรดนะครับ ไม่จำเป็นต้อง เปิดตอนต้นแท่งนะครับ จะมาซื้อบริเวณที่ราคาย่อมาแล้วก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีออเดอร์ให้เข้าแบบนี้ อาจจะมีน้อยแล้วก็อาจจะรอนานนะครับ แต่ก็คุ้มค่าในการรอนะครับ ข้อที่ควรระวังและควรหลีกเลี่ยง ในเทคนิคนี้นะครับ ก็คือช่วงที่เป็น sideway คือราคาวิ่งออกด้านข้างนะครับ แล้วมีเส้น MA สีขาวสีเหลืองตัดกัน เนี่ยครับไปมาไปมา แล้วมีลูกศรสีแดงสีเขียวเนี่ยติดกันที ตลาดช่วงเวลานี้เราควรหลีกเลี่ยงนะครับ ให้เราไปเลือกช่วงเวลาตลาดนะครับ ที่วิ่งเป็นเทรน วิ่งเป็นเทรนอย่างนี้นะครับ นะที่มี ราคาวิ่งขึ้นชัดเจน วิ่งลงชัดเจนอย่างเงี้ยครับ ส่วนช่วง sideway เราควรหลีกเลี่ยงนะครับ นี่อย่างช่วงที่วิ่งเป็นเทรนนะครับ ขาลงนะครับ มีลูกศรแดงก็เข้าเงื่อนไขในการเข้านะครับ ทั้ง 4 เงื่อนไขก็เป็นแท่งสีแดงนะครับ ส่วนมีลูกศรสีเขียวก็เข้าเงื่อนไขนะครับ ก็เป็นขาขึ้น ให้เลือกตลาดทรงนี้นะครับ ไม่ควรเลือกช่วงที่เป็น sideway นะครับ ราคาวิ่งแบบนี้